สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว หนังสือวัตถุมงคลหลวงพ่อคงนะครับ วัดวังสับปะรดจังหวัด จันทบุรีนะครับ ดูวันนี้จะมาดูกันนะครับ ว่าหนังสือเล่มเนี้ย นะครับน่า ลงทุน ซื้อมาอ่านซื้อมาสะสมหรือไม่นะครับ โอเคนะครับ หนังสือเล่มนี้นะครับก็จะมีด้วยกันนะครับ ทั้งหมด ทั้งหมดกี่หน้าเอ่ยสองร้อยเก้าสิบหน้านะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ฟังนะครับ หนังสือแต่ละหน้านะครับ มีอะไรบ้างนะครับ อ่ะเปิดเข้ามานะครับ ก็จะเป็นรูปเสือนะครับ รูปหลวงพ่อคงนะครับ ก็จะมีนะครับประวัตินะครับ วัดวังสับปะรดนะครับ นะครับ ก็จะมีประวัติต่างๆนะครับ ของทางวัดนะครับ โอเค เปิดผมเปิดเร็วๆเลยนะครับ เพราะว่าสองร้อยกว่าหน้าอยู่นะครับ อันนี้จะยังเป็นในส่วนของประวัติของวัดอยู่นะครับ มีอยู่หลายหน้าด้วยกันนะครับ ลองดูตามไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ หรือเล่นพระเครื่องนะครับ ในสายหลวงพ่อคงนะครับ ควรจะต้องมีไว้นะครับ ในส่วนของหน้าวัตถุมงคลนะครับ อ่าก็จะเริ่มตั้งแต่เหรียญรุ่นแรกนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้า นะครับ หนังสือเล่มนี้นะครับ ก็จะมีบอกจำนวนการสร้างด้วยนะครับนะครับ มีบอกจำนวนการสร้างนะครับ เหรียญก็จะมีหลายเนื้อด้วยกันนะครับ อ่าดูตามไปเลยนะครับ เหรียญรุ่นสองนะครับ รูปใบโพนะครับ ดูตามไปนะครับ แต่ละหน้านะครับ ซื้อหนังสือเล่มนี้มาแล้วนะครับ รายละเอียดหนังสือมีอะไรบ้างนะครับ ผมเปิดรีวิวให้ดูเลยนะครับ เหรียญรุ่นห้านะครับ ก็จะมีเนื้อต่างๆนะครับ มีจำนวนการสร้างบอกนะครับ บอกค่อนข้างชัดเจนทีเดียวนะครับ มีบอกมีให้ดูขอบตัดด้วยนะครับ เล่มนี้มีให้ดูขอบตัดด้วย เหรียญผูกพัดนะครับ อันนี้จะเป็น พระเครื่องนะครับของหลวงพ่อคงนะครับยุคแรกๆนะครับ มาที่วัตถุมงคลนะครับปีหนึ่งเจ็ดนะครับ ถ้าผมเปิดเร็วไปนะครับท่านผู้ชมที่ชมนะครับก็กดหยุดนะครับดูได้เลยนะครับ หน้าไหนอยากรู้ว่าหน้าไหนมีรุ่นไหนนะครับก็กดหยุดแล้วก็ดูนะครับหรือจะแคปภาพก็แล้วแต่ตามสะดวกนะครับ นะเห็นไหมครับมีบอกขอบมีมีให้ดูขอบตัดด้วยนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้เหรียญไตรมาสนะครับปีหนึ่งแปด นะครับ ส่วนเรื่องการดูแท้แท้หรือเก๊อะไรเงี้ยนะครับก็ต้องไปศึกษากันเอาเองนะครับ วันนี้ผมรีวิวเฉพาะตัวหนังสือเท่านั้นนะครับ ให้สำหรับท่าน ที่สนใจนะครับ อยากจะมีหนังสือเล่มนี้นะครับก่อนที่จะซื้อนะครับ จะได้รู้ว่าข้างในนะครับมีอะไรบ้างนะครับ สองร้อยกว่าหน้านะครับสองร้อยเก้าสิบหน้านะครับ นะครับจะเป็น วัตถุมงคลของท่านนะครับตอนนี้เป็นปีสองสองเจ็ดนะครับ เปิดมันผ่านนะครับไวๆนะครับสองร้อยกว่าหน้านะครับ เล่มนี้นะครับผมซื้อมาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บวกลบนะได้แถวนี้นะครับ เผื่อท่านใดสนใจนะครับ ล็อกเก็ตรุ่นแรกนะครับของหลวงพ่อคงนะครับ ปีสามสองนะครับล็อกเก็ตปีสามสองนะครับ พระพุทธสุโขทัยชัยมงคลนะครับ ปีสามศูนย์นะครับ มีออกพระสังกัจจายนะครับแม่นางกวักนะครับรูปเหมือนขนาดบูชานะครับ ถือว่าละเอียดทีเดียวนะครับเล่มนี้นะครับ มีลงให้ดูทุกเนื้อนะครับ บางรุ่นนะครับบอกจำนวนการสร้างนะครับ บางรุ่นนะครับอาจจะไม่ได้บอกนะครับแต่ส่วนมากนะฮะจะบอกจำนวนการสร้างอยู่นะครับ รูปเหมือนปั๊มนะครับปีศูนย์เก้านะครับ วัตถุมงคลของท่านนะครับ มีราคาสูงทีเดียวครับ ของหลวงพ่อคงนะครับ จังหวัดจันทบุรีนะครับ หลายๆรุ่นของท่านน่าเล่นมากนะครับ นักสะสมที่สนใจนะครับ ก็ลองเลือกหาหนังสือกันดูนะครับ เล่มนี้นะครับ หนังสือมาตรฐานแน่นอนครับ พระกิ่งนะครับ พระกิ่งปีสองหกนะครับ สวยมากนะครับ พระกิ่งรุ่นนี้นะครับ เป็นพระกิ่งที่มีราคานะครับ หลวงพ่อคงนี้พระท่านมีราคาแพงนะครับ พระชัยวัฒน์นะครับ ก็จะบอกเนื้อต่างๆนะครับ มีได้หลายเนื้อด้วยกัน มีบอกจำนวนการสร้างนะครับ ถือว่าละเอียดทีเดียวนะครับ ดูผ่านๆนะครับ ดูผ่านๆนะครับ ถือว่าละเอียดนะครับ พระกิ่งยอดขุนพลนะครับ พระผงรูปเหมือนนะครับ เนื้อชานหมากนะครับ หรือถ้าจำนวน เอ่อ ไม่แน่นอนนะครับ หรือว่าไม่ได้มีการบันทึกไว้ก็อาจจะเขียนไว้ว่าจำนวนสร้างน้อยนะครับ ปัจจุบันน่ะก็จะพบเห็นได้น้อยนะครับ ในส่วนนี้ก็จะนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของพระเนื้อผงนะครับ สมเด็จพิมพ์ต่างๆนะครับ ปิดตานะครับ ปิดตาของท่านก็จะมีหลายเนื้อด้วยกันนะครับ พระผงรูปเหมือนนะครับ พระขุนแผนนะครับ มีราคาสูงมากนะครับ นะครับ ราคาสูงมากๆนะครับ หลักหมื่นหลักแสนนะครับ พระพิมพ์หยดน้ำนะครับ ปีหนึ่งสี่นะครับ ก็จะมีหลายๆ เอ่อ หลายๆองค์นะครับ มาให้ดูนะครับ ลองดูแล้วลองเทียบกันดูนะครับ ผมว่าเล่มนี้มีประโยชน์มากนะครับ บอกละเอียดทีเดียวนะครับ สำหรับมือใหม่ๆนะครับ ผมว่าควรหามาดูนะครับ ลงทุนพันกว่าบาทนะครับ ผมว่าคุ้มแน่นอนครับ ตอนนี้นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าหน้าแล้วนะครับ ผมเปิดเปิดมานะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าหน้าแล้วนะครับ วัตถุมงคลทั้งหมดของท่านนะครับ มีในหนังสือเล่มนี้นะครับ พระท่านนะครับก็จะมีหลากหลายรุ่นด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมีหลายเนื้อนะครับ หนังสือเล่มนี้ก็จะมีลงทั้งหมดนะครับ เล่มนี้นะครับ ผมซื้อมาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ พระขุนแผนนะครับ รุ่นนี้ก็สวยนะครับ สมเด็จคงสวัสดิ์นะครับ พระผงชุดมงคลเก้านะครับ หนุมานนะครับ หนุมานปีสองเก้านะครับ มีเสือนะครับ เสือปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับ ก็จะบอกอยู่นะครับว่า มีเนื้ออะไรบ้างนะครับ ค่อนข้างชัดเจนทีเดียวนะครับ เขี้ยว เขี้ยวเสือแกะนะครับ ก็น่าสะสมทีเดียวครับ พวกเครื่องรางต่างๆของท่านนะครับ มีดหมอนะครับ ตะกรุดมหาระงับนะครับ ตะกรุดหนังเสือนะครับ พระศิวลีนะครับ โอ้หลายๆรุ่นนะครับ ของท่านสวยมากๆครับ วัตถุมงคลที่ทำออกมานะครับ ดูขลังจริงๆนะครับ พยัญชนะต่างๆนะครับ มีบอกหมดนะครับ ละเอียดจริงๆครับ ภาพถ่ายนะครับ รุ่นต่างๆนะครับ ปลัดขิกนะครับ อืม มีหลากหลายรุ่นจริงๆครับ มีหลากหลายรุ่นน่าสะสมจริงๆครับ สำหรับสายนี้นะครับ หลวงพ่อคงนะครับ วัดวังสับปะรดยังไงก็นิยมสากลนะครับ เล่นได้เล่นหาได้แน่นอนนะครับ สำหรับสายนี้นะครับ อ่ะจบแล้วนะครับ ทั้งหมด สองร้อย เก้าสิบ หน้านะครับ ด้วยกันนะครับ ละเอียดจริงๆครับเล่มนี้นะครับสำหรับสายตรงที่ยังไม่มีหนังสือเล่มนี้นะครับ หรือว่าท่านที่สนใจสายนี้นะครับ ควรมีควรมีนะครับ นะครับ มันช่วยเราได้มากในการสะสมพระเครื่องวัตถุมงคลของหลวงพ่อคงนะครับ ลองหาซื้อกันดูนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ นะครับ สำหรับ การรีวิวนะครับ หนังสือเล่มนี้นะครับ จบแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สองร้อยเก้าสิบ หน้าด้วยกันนะครับ เยอะมากครับ หนังสือเล่มนี้หนามากนะครับ หนามากนะครับ ราคาก็สมเหตุสมผลนะครับ ประมาณ พันห้าร้อย นะครับ ลองหาซื้อกันดูนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ สวัสดีครับ